สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู รถขุด หรือว่าไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น kobelco สามคันครับ Mark Eight Mark Ten Mark Ten ข้างบนด้วยครับแล้วก็ น่าจะโฉมแรกนะ ตัว Mark Ten หรือว่า serial ต่ำคันนี้ นี่ เอ็กซ์ เอ็ม ครับ วาย เอ็น สิบสอง ครับ วาย เอ็น สิบห้า ครับ โอ้แต่ว่า Mark Ten บันท้ายนี่สีถลอกเหมือนกันไม่เป็นไรครับรถทำงาน อาฟุโซมิซูบิชิครับตั้งรับ รวมด้วยช่วยกันครับ มณชัยยิ่งเจริญอ่า ชื่อเพราะนะ รวมด้วยช่วยกัน โอ้ นี่บันท้ายก็จะติดนะติดติดดินแล้ว เจ โอ ห้า อี ขีด ที จี ครับ ฮีโน่สี่สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำ เอ็กซ์ เอ็ม เค สาม ครับ อ่า Mark Ten น่าจะ K อ่า เค เจ็ด นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พลังม้าทั้งคู่เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันครับ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรสำหรับปุ้งกีเอา โอ้เจอของแข็งเหมือนกันนะเนี่ย จัดเต็มอุ้มครับ รวมด้วยช่วยกัน อ่ะ ดูหลายๆมุมครับ สบายๆพี่น้องสำหรับฟุโซมิซูบิชิ ครับ เออ ดูจากมุมสูงครับ เดี๋ยว ครับ โอ้ ยืนจะติดบันท้ายอยู่แล้วครับ พูดก่อน ครับ มาเลยครับมาเลย ร็อกครับร็อกร็อกเจอกับ มิซูบิชิ ฟุโซ เล่นลึกสุดบูมอ่ะรับรถนะครับรับรถ รับรถสิบล้อครับนะ ท่านใดที่ รถว่างก็ลองมาได้ครับ นะ สอบถามได้ อยู่ที่ สระแก้วนะพี่น้องสระแก้ว ราคาก็น่าจะ น่าจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ชื่นชอบก็ท่านใดรถว่างลองมาลองดูครับ นะ ดินนั้น ทางวิ่งแข็งดีครับไม่มีปัญหา เออ ร่วมด้วยช่วยกันครับ วาย เอ็น สิบสอง กับ วาย เอ็น สิบห้า ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร สวิงก็นู่นนะครับสิบสองรอบต่อนาที เอา เอส เอ็ม อยู่ข้างบนด้วยครับนะ โอ้ตาหวานแล้วก็ มิตซูบิชิตาหวานกับ หัวปลาดุกครับ ร็อกร็อก ตักใส่ให้กันเลย สามัคคีคือพลังครับ โอ้ใส่งัด เค สาม กับ เค เจ็ด โอ้แกยืนจะติดบันท้ายนี่จะติดดินแล้วครับนะ นี่ครับหมุนติ้วเลยพี่น้องตรงนี้ เอามาแล้ว เอฟ เอ็น สอง หก สอง เจ็ด เอ็ม หก ครับ ซูบิชิตาหวาน จัดให้ เร็วดีครับ เก่งแพ็คคู่เลย อ่ะ ดูมุมนี้ก็ ฮึบ ม่วนดีน้องม่วนดี เบิ่งเอาเด้อเนี่ย จัดหนักจัดเต็มครับโอ้มุมมุมบ่อสวยครับเนี่ย สวยกิ๊กเลย ฮึบ ร็อกครับร็อก ทางดีครับทางดี ไม่มีปัญหา ตีโค้งเข้าไป หลบมุมนะหลบมุมหน่อย เดี๋ยวรอดำมาพี่น้องนี่ เล่นลึกสุดบูมเลย ขุดบ่อได้สวยครับ ตัดมุม slope ได้ดีมาก ท่ายืนครับ ช่วงล่างนี่ไบเทคแปดสิบเซน roller เจ็ดตัวครับ carrier สองตัวรุ่น เอ็กซ์ เอ็ม ใช้ roller หมดนะครับไม่มี carrier ตัวเดินก็แนบเทสโก้ครับสำหรับ kobelco สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator ครับ สนใจรถขุด kobelco ก็อาริยะจัดให้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ